หวานอยากได้ Excel วันหนึ่งนะคะที่จะตอบโจทย์คำถามของคนทำงานว่าถ้าเราทำงานประจำอยู่เราควรลาออกมาทำธุรกิจหรือเราควรจะย้ายงานแล้วให้ฐานเงินเดือนเพิ่มขึ้นก็เลยเป็นไอเดียว่าอยากจะลองให้ ChatGPT ทำ template ค่ะอันนี้ก็คือ prompt ที่หวานเขียนหวานเขียนแบบง่ายๆเลยค่ะบอกว่าอยากได้ Excel ที่คำนวณค่าใช้จ่ายเราต้องบอกจุดประสงค์มันนิดนึงค่ะเพื่อเราต้องการมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็พิมพ์ผิดนะคะแต่มันก็เข้าใจนะเขียนว่าแล้วถ้าเงินเก็บถ้าลาออกแล้วว่างงานอยู่ได้กี่เดือนเงินเดือนที่ใหม่ได้ควรได้เท่าไหร่นะคะหรือถ้าเปลี่ยนไปทำธุรกิจตัวเองได้รายได้เท่าไหร่อ่ะมันก็สร้าง Excel มาให้แบบนี้พร้อมคำอธิบายตรงนี้เลยเรามาดูกันค่ะว่า Excel ที่มันสร้างอ่ะหน้าตาเป็นยังไงนะคะอันนี้คือหน้าตา Excel ที่ ChatGPT สร้างให้เราเลยค่ะมีทั้งหมดเป็น 4 ชีตแล้วให้เรากรอกข้อมูลลงไปแบบนี้เลยแล้วมันก็คำนวณต่างๆนานาให้เลยนะทีนี้หวานเห็นแล้วแหละมันค่อนข้างละเอียดเกินไปอ่ะอย่างเช่นอันเนี้ยมันแตกค่าใช้จ่ายเป็นจำเป็นกับไม่จำเป็นเห็นไหมมันเยอะไปจริงๆค่าใช้จ่ายทุกอย่างเราทำไมจำเป็นหมดเลย <laughs> ไม่ใช่หรอกมันดูยุ่งยากไปนิดนึงหวานก็เลยปรับ prompt ค่ะแล้วก็บอกมันว่าตรง essential หรือค่าใช้จ่ายจำเป็น discretionary ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ต้องแยกนะคะแล้วขอให้มันเห็นไหมตรงนี้แปลภาษาไทยแล้วก็เพิ่มชีตนะคะให้หางานใหม่สมมตินะถ้าเราหางานใหม่ให้ใส่เงินเดือนใหม่เข้าไปแล้วก็แยกชีตค่าใช้จ่ายให้เพิ่มเป็นรายเดือนกับรายปีด้วยเพื่อคำนวณออกมานะคะอ่ะทีนี้หวานก็ลองดูค่ะว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนทีนี้ ChatGPT มันก็ปรับไฟล์มาให้แบบนี้ค่ะเป็น1ก็คือแปลงเป็นภาษาไทยแล้วก็บอกว่าขอการคำนวณแบบง่ายๆอ่ะไม่ต้องซับซ้อนมากนะเราก็ใส่ไปเลยค่าผ่อนบ้านค่าใช้จ่ายต่อเดือนเป็นเท่าไหร่นะคะแล้วก็ใน Excel เนี้ยค่ะ ChatGPT มันก็คูณ12ให้เลยค่าใช้จ่ายต่อเดือนมันก็บวกให้นะคะเห็นไหมเวลามันมาค่ะสูตรมันติดมากับไฟล์เลยนะมาดูชีตเงินเดือนใหม่ค่ะถ้าสมมติค่าใช้จ่ายเราเมื่อกี้เราบอกค่าใช้จ่ายรวมเราประมาณ 35,000 ใช่ไหมเห็นปะเนี่ยมันก็ลิงก์สูตรมาให้เราเลยแบบง่ายๆนะคะแล้วก็เงินเดือนที่ใหม่เป็นเท่าไหร่รายได้สุทธิเป็นเท่าไหร่แล้วก็กรอกไปเลยสมมติเงินเดือนที่ใหม่อาจจะเป็น 30,000 ตรงภาษีในสูตรมันก็หัก 10% นะคะแต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนเองได้แล้วก็ถ้าเป็นชีททำธุรกิจเองล่ะมันก็ดูง่ายๆเลยสมมติเราอยากจะเหมือนจ้างตัวเองทำงานอะเดือนนึงเราขายกาแฟเราอยากจะได้เงินสัก 20,000 ต้นทุนคงที่อาจจะมีค่าเช่าอะไรสัก 1,500 กำไรขั้นต้นสมมุติเราได้กำไร 60% อะสมมุติเปลี่ยนเป็น 65 ก็ได้ 65% แสดงว่ารายได้ทั้งหมด 33,000 บาท ที่ต้องทำให้ได้เพื่อที่จะได้เงินจำนวนเท่านี้นะคะ 20,000 ที่ต้องการ เป็นไงคะ ไฟล์ Excel ที่สร้างโดย ChatGPT มันแบบโหมันว้าวมากเลยอะจริงๆ ไฟล์มันซับซ้อนกว่านี้ได้นะ แต่เผอิญว่าเวลาเราใช้เรางงไงว่าเราอยากจะกรอกอะไรที่มันง่ายๆ หาคำตอบง่ายๆเลย พอเราทำเรื่องค่าใช้จ่ายเสร็จแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าค่าอาหารเนี่ยต่อเดือน 6,000 ฉันลดเหลือสัก 3,000 แล้วกัน งดกินบุฟเฟ่ชาบูหมูกระทะสักนิดนึงนะคะ มันจะได้ทำให้ทำไมคะค่าใช้จ่ายต่อเดือนมันต่ำลง เราจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องการหารายได้นะคะหรืออีกทางหนึ่งค่ะ ถ้าเรารู้ว่ารายจ่ายเราเยอะนะคะ เราก็ต้องมาที่ฝั่งรายได้ก็คือเงินเดือนใหม่ที่เราต้องพยายามหาเพิ่ม หรือถ้าเราทำธุรกิจ ตรงนี้เราก็ต้องไปดูซิว่าทำธุรกิจอะไรดี เพื่อให้ได้รายได้เพียงพอกับค่าใช้จ่าย ลองดูค่ะ หวานมี prompt แบบพูดภาษาแบบบ้านๆเลยนะ มันออกมาเป็นแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวหวานจะให้ดูอีก prompt หนึ่ง อันนี้เป็น prompt แบบที่2นะคะ ที่หวานใช้ตาม step เวลาที่เขาสั่ง ChatGPT เลย ก็คือจุดประสงค์คือต้องการสร้างไฟล์ Excel สำหรับวางแผนการเงินส่วนบุคคล สิ่งที่ต้องการคำนวณรับรู้รายได้สุทธิแล้วก็ทำเหมือน scenario ว่าถ้าเปลี่ยนไปทำธุรกิจรายได้ต่อเดือนต้องทำที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีการคำนวณภาษีเงินได้ส่วนบุคคลแล้วก็ให้เป็น Excel ดาวน์โหลดได้ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ ถ้าสั่งด้วย prompt แบบนี้ ปรากฏว่าสิ่งที่เราสั่งอะค่ะ พอเราสั่งด้วย prompt หน้าตา Excel เป็นแบบนี้ค่ะ มีชีตเดียว พอเราสั่งด้วย prompt ที่มันเขาเรียกว่าจำกัดเกินไปนะคะ เห็นไหม มันก็ออกมาเป็น structure ตามที่เราต้องการแบบนี้แหละ นี่รวบรวมค่าใช้จ่าย เห็นไหมมันก็จะบอกกรอกเอง กรอกเอง เราก็กรอกได้ค่ะ มันก็คำนวณให้ ทีนี้ปัญหามันคือ แล้วทำไมมันไม่เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหม คำถามเนี้ยหวานก็ทำไมรู้ป่ะ ถามกลับไปที่ ChatGPT เหมือนกันค่ะ หวานก็เลยถามกลับ ChatGPT ไปค่ะว่า prompt แบบที่ 1 ที่เขียนด้วยภาษาบ้านๆทำไมถึงได้ Excel ที่ตอบโจทย์มากกว่าแบบที่2ค่ะแล้วก็ใส่ตัวอย่าง prompt แบบที่ 1 กับแบบที่ 2 ไป แล้วก็มันก็ชมมานิดนึงว่า โอ้ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าสิ่งที่คุณเจอว่า prompt แบบที่ 1 คือภาษาธรรมดาเนี่ย ตอบโจทย์กว่า มันมีเหตุผลเชิงภาษาที่ใช้สื่อสารกับ AI ดังนี้ อันนี้เปิดให้ดูเลยนะ อันนี้คือ ChatGPT ที่หวานใช้เลยนะ บอกว่า 1 ความเป็นธรรมชาตินะ prompt ที่ 1 เหมือนเขียนเล่าโจทย์ให้ฟัง มันทำให้ AI เนี่ยมองภาพรวมการใช้งานจริงได้เลย แต่ prompt แบบที่ 2 ที่มันเป็น structure อะเขาบอกว่ามันเป็นรูปแบบ Checklist หรือ step มันจะชัด แต่ว่ามันเป็นเชิงนโยบายหรือ brief การสร้างตารางมากกว่า ระดับความเปิดกว้างหรือคำสั่งนะคะแบบที่ 1 ที่เขียนภาษาบ้านๆ คือให้ AI เนี่ยคิดโครงสร้างไฟล์ Excel ได้เอง จึงได้ output ที่หลากหลาย มีชีตแล้วก็สูตรคำนวณ แต่แบบที่ 2 มีจำกัดกรอบที่ชัดเจนนะคะ บางที AI เข้าใจว่าให้อธิบายหรือสร้างไฟล์ตามที่กำหนดเลย ความสมบูรณ์ของ scenario นะคะแบบที่ 1 คือเรา ใส่ story ไปด้วย เช่นทำงานออกจากงานว่างงานหางานใหม่ทำธุรกิจ AI มองว่าเป็น workflow ที่ต้องคิดเป็น step ใน Excel แต่แบบที่ 2 หวานสั่งเป็น structure ใช่ป่ะ มันก็บอกว่าดูเป็น ส่วนๆAI มันก็คิดว่าทำตารางเดียวก็จบ ทีนี้บทสรุปเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า prompt แบบธรรมชาติเนี่ยจะได้ output ที่เป็น creative คือมีไอเดียต่อยอดให้เรามากกว่า แต่ prompt ที่เป็นแบบ checklist หรือเป็นคำสั่งเลยอ่ะหรือเป็นโครงสร้างเลยอ่ะมันอาจจะแคบแต่เน้นการอธิบายมากกว่า ฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าเริ่มต้นด้วย prompt แบบที่หนึ่ง มันก็เขียนว่าใช้ภาษาคนเพื่อให้ได้ไฟล์ก่อนอะแล้วก็ค่อยใช้ prompt แบบที่2 Checklist นะคะ เพื่อปรับรายละเอียดตามที่เราต้องการ โอเคนะ สนุกสนาน อันนี้หวานสร้างด้วย ChatGPT 5 นะคะ ก็ลองไปใช้กันดูนะคะ ถ้าใครได้ไฟล์อะไรเจ๋งๆ ก็อย่าลืมมาเล่ามาอวดให้ฟังกันด้วยนะคะ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และส่งกำลังใจผ่าน Super Thanks ให้ด้วยนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเทคนิคการทำงานง่ายๆ สไตล์หมีขี้เกียจค่ะ